พี่ครับติดต่อเอาเช็ค
อะ
บาเรลสองอัน
กันหน่อยครับพี่
มันขาย 8M เลยเนี่ยแพง
ผมไปรอเอาเช็คที่ธนาคาร SMD นะพี่
โอเคเอ้ยมาพี่เจอเขาอยู่
บอกเอาสองอันเจ็ด
อ๋อเขา
พี่เจอเบลล่างอยู่
เต็มเบลเลยเหรอกดเต็มเลยเหรอ
เขาบอกว่า
เอาเขาอยู่ใช่ไหมครับพี่
เมื่อวานเขาบอกเขาไปรอเราไม่เห็นเรามา
เก่งจัดเลย
อ๋อเมื่อวานไม่มาครับเมื่อวานไม่มาเดี๋ยวผม
แล้วหยอดทั้งหมด
ไปบอกเขา
เออ
เท่าไหร่ทั้งหมด
ก็ได้เดี๋ยวผมไปรอเขาที่เลเวลเอ้ยไม่ใช่เดี๋ยวผมไปรอที่ธนาคารก็ได้ครับพี่
โอ้ย
ที่ไหนธนาคารเหรอ
ใช่ครับ
มีรถป่ะมีรถป่ะเอารถไปขับได้เลยเนี่ยนั่งจอดจอดอยู่อะขับได้หมดเลย
ได้ครับพี่ เอาคนนี้เลยแล้วกัน
ครับโอ้โห
ใครมันตายอยู่ตรงนั้นอะเวล
โอเค
ตายพร้อมต้นกล้วย
อะไรวะ <laughs>
ไอ้เหี้ยแต่ไหนเลือนไวะไอ้สัส
อ้าว อันนี้พี่ชายมาทำอะไรครับเนี่ย
เอาพี่ว่าเราเอาเช็คน้องชายเมื่อวานพี่ไม่ได้มาไงเมื่อวานพี่ไม่ได้มาใช่ใช่ใช่
อ๋อเช็คนะพี่ชายนะ เออ นึกว่าทำอะไรแปลก
ติดต่อเช็คให้หน่อยเดี๋ยวน้องชาย
ๆติดต่อเช็คแล้วแล้วเขาไปแต่ไหนอีเอาเบอร์ไปไหมเกิดน่าจะช่วยนะ โอ้โหพี่ต้องเอาเบอร์ไปเองเล่าเอาจริงนะ
ไม่มึงเอาเลยน้องติดต่อให้หน่อย
เกิดเกิดผมไม่อยู่ทำไง
มึงอยู่อยู่แล้วน้อง
อ๋อโอเค4116
อะไร
บ่าวทวนเบอร์ โหลครับมาทวงเช็คครับที่เดิมเวลาเดิม ไม่ลืมครับวันนี้ครับวันนี้เมื่อวานที่แกไป talk business ที่ดูไบครับ
เออ
ใช่ครับใช่
บอกเขาเลยซอฟ business มาแต่โทษที
ครับไม่รอนะครับพี่ผมไม่รอ
<laughs>
พี่ไม่หมายถึงว่าไม่รอครับต้องตอนนี้ไม่รอไม่รอคุณทำอย่างอื่นต้องไว โอเคครับ พี่ว่าอีกกี่นาทีเขาถึงจะมา
สำคัญแค่ไหนเขาก็มาแค่นั้นแหละน้อง
โอ้โหเฮ้ยคำพูดคำจาหล่อจริงๆเว้ยเฮ้ย เมื่อยเมื่อยวะพี่
ทำไมวะ
เมื่อย นั่ง นั่งดีกว่า
อ๋อ
นั่งไหม
นั่งดิเอาดิ
นั่งละ
เอามึงจะโชว์ปืนกูเหรอ
ไม่ใช่จะไปโชว์ปืนเพื่ออะไรพี่เห็นตั้งนานแล้ว
สวัสดีครับ พี่ตั้ม
สวัสดีครับ
พี่ตั้มพี่ตั้มคิดถึงจังเลยค่ะพี่ตั้ม
สวัสดีครับ
อะไรนะคะไม่ได้ยินเลยเสียงอยู่ไกลอ่ะ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะพี่ตั้ม
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะพี่ตั้ม
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะพี่ตั้ม
สวัสดีครับ
พี่ตั้มสวัสดีค่ะพี่
สวัสดีครับ
คุณจะเอาตัวแสนหรือตัวพัน เอามาสองใบอ่ะ
เอา
เมื่อวานคุณไม่มาตามนัดนะเนี่ย
เมื่อวานผมไม่อยู่ครับ
อ๋อเมื่อวานไม่ได้เข้าประเทศเหรอ
ใช่ครับ
เห็นพี่ตั้มบอกว่าคุณไปอะไรนะทำ business ที่ดูไบมาพี่ตั้มเขาบอกเงี้ย
ไป talk business ครับ
ไปทำอะไรมาคะ
ไปคุยเรื่องเลี้ยงอูฐครับ
เลี้ยงอูฐเหรอ
ใช่ครับ
เลี้ยงกี่ตัวคุณ
ดูอยู่ครับดูอยู่ว่าเลี้ยงกี่ตัว
อูฐพันธุ์อะไรเหรอคะ
อูฐพันหลังอานครับมีหลังอานแล้วก็พันทางด้วย
อ๋อ อันนั้นหมาหรือเปล่า
เอ้า โทษทีครับ
เนี่ยหยินเอามา
น่าจะจำผิด
หึ หยินเอามาสองใบน่ะคุณจะเอาตั๋วแสนหรือตั๋วพันคะ
เอ้า แล้วคุณเลือกไว้ยังไงอะครับ
ไม่ก็เผื่อคุณแบบว่าขี้เกียจมาไงมันรบกวนเวลาคุณหรือเปล่า100วันอะ
ผมมารอคุณทุกวันนะไม่ใช่คุณมารอผมนะ
เมื่อวาน เมื่อวานก็ ขับรถผ่านเหมือนกันครับสองรอบ
โอ้โหขับรถผ่านเองเหรอคุณใช้คำว่าขับรถผ่านเลยเหรอทำไมคุณต้องดึงทรงด้วยครับ
อ้าว
ทำไมคุณทรงเยอะเหรอ
ก็เหมือนคุณหรือเปล่า
ไม่นะครับผมก็ มาแต่เมื่อวานไม่ได้มา
อ๋อคือคุณมารอหยินทุกวันถูกไหม
เอางี้ก็ได้ครับเอาผมบอกอย่างงี้ก็ได้อะผมเลข1059ครับคุณอยากเจอผมกี่วันก็กรีฟใบนั้นมาครับ
ไม่ไม่เอาง่ายๆขอเคลียร์ประโยคเมื่อกี้ก่อนคือคุณมารอหยินทุกวันเหรอ
ไม่ใช่ครับก็คือผมก็มารอเอาตั๋วนี่ไง
ก็คือมารอหยินนั่นแหละ
พี่แจ็คทวิต
อะไรนะครับ
ทวิต
อะไรนะครับ
คุณบอกว่ามารอเอาตั๋วก็คือมารอเจอหยินนั่นแหละใช่ไหมล่ะ
ไม่ได้พูดนะครับ ไม่รู้แล้วแต่จะคิด
คุณก็ดึงทรงเหมือนกันอะ ซ้อมเยอะเหรอ
ไม่ได้ดึงครับ ไม่ครับเอ้า ก็อยู่ที่คุณแล้วแหละว่าคุณจะกรีฟตั๋วแสนหรือตั๋วพันครับ
ก็อยากรู้ไงว่าคุณอยากได้ตั๋วพันหรือว่าตั๋วแสน
ผมเลข1059ครับ มี
คุณอยากได้ตั๋วอะไรอ่ะ
อยากกรีฟใบไหนก็กรีฟใบนั้นครับ อยู่ที่คุณละ
เอาก็ถามไงว่าอยากได้ตั๋วพันหรือตั๋วแสน
ก็เอาเป็น
เอาเป็น
พี่ผมบอกว่าอยากเจอนานๆอยากได้ตั๋วพันครับ
ถ้างั้นมีตั๋วร้อยไหมล่ะพี่ตั้มมีตั๋วร้อยให้แลกไหม
อุ้ย
เอาอันนี้คืออยากเจอ10,000 วันเลยเหรอครับ ไอ้1,000 วันสิ1,000 วันเลยเหรอ
เผื่อคุณอยากเจอไง
โอ้ยผมไม่อยากรบกวนเวลาคุณหรอกครับคุณมีเวลาไปอยู่กับ อะไรอย่างเงี้ย
มาขนาดนี้ก็ไม่น่ารบกวนเวลาหรือเปล่าคุณ
อ๋อ
ขอเวลาสักพักให้เรื่องความรักมันไม่ง่ายเลย
ฮัลโหลโฟน
คนทั้งค
ขอ
นใจทั้งใจ
ขอ เอา
ขายไปแล้วขายไปแล้ว
บอกมันเลย
เอาที่คุณสะดวกอะครับ
ขายไปแล้วน้อง แป๊บแป๊บหนึ่งนะคุณขายไปแล้วน้องโฟนขายไปแล้วบ้านอะ โอเคอะไรนะคะ
เอาแล้วแต่คุณสะดวกอะครับตั๋วพันตั๋วแสนได้หมด
คุณกระเป๋าอะไร
1059ครับ เดี๋ยวที่คุณเลือกนะผมไม่ได้เลือกนะ โอเคอ้าวโอเคครับ โอเคครับโอเคครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวคุณแต่มันนัดเจอกันยากไปไหมอ่ะมันยากไปนั่นไง
โอเคครับ
อ่าถ้าคุณขับรถไปเลยคือไม่มาแล้วนะ ถ้าคุณขับรถไปเลยคือไม่มาแล้วนะ
อะไรครับ ทำไม ทำไมอ่ะ คุณจะขอเบอร์ผมเหรอหรือว่ายังไง
ไม่ได้จะขอเบอร์แค่จะแบบ
อ้าวแล้วคุณพูดประโยคเมื่อกี้คืออะไรครับ
ไม่อย่างน้อยก็แบบนัดไม่ลงเวลาอะไรน้อยอย่างนี้มันนานไป แบบ
อ่ะทุ่มหนึ่งก็ได้ครับทุ่มหนึ่งทุ่มหนึ่ง
เหมือน
ทุ่มหนึ่งใช่ครับใช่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 
ทุ่มหนึ่งทุกวันเหรอ แลดูลำบากเนาะ
เอา
คุณ
ก็ทุ่มหนึ่งไงครับ
คือคุณจะไม่เอ่ยปากสักหน่อยเหรอ
ขอบคุณครับ
ไม่แบบเอ่ยปากแบบว่า เออช่างมันเถอะ
ทุ่มหนึ่งนะครับ
ชีวิตแม่งมาวุ่นวะเนาะ
มาพูดเลยวะน้อง ว่าไงครับฮัลโหลมีอะไรหรือเปล่าสวัสดีครับ ครับผม ว่าไงครับว่าไง
เอ้ยว่าไงครับ
มีอะไรหรือเปล่าครับ
อ๋อ คุณนั่นเอง
ครับใช่เองใช่เราเองแหละทำไมล่ะครับ
อ๋อ ไม่มีอะไรครับไม่มีอะไร
มีอะไรหรือเปล่าครับ
ไม่มีอะไรครับ ขับรถผ่านมาแถวนี้ครับ
อ๋อ ไม่คือ
เธอบอกกับฉัน you gotta go ผมครับครับว่าไง
อะไรครับ ไม่คุณดูรับทำตัวลับๆล่อๆนะครับเนี่ยเป็นอะไรบ้างครับทำไมคุณดูโลกๆครับเนี่ยเป็นอะไรเนี่ย
ไม่ได้โลกครับ ขับรถผ่านมาผ่านไปครับ
อ๋อ
ใช่ครับ
เกิดอะไรขึ้นหรือเปล่าครับมีอะไรหรือเปล่า
อ๋อ ไม่มีอะไรครับ มีแค่ when you talk about you call me friend ครับ
อ๋อมีอะไรให้ ถามนะครับไม่ใช่เก็บไว้ในใจโอเคไหม หล่อปะหล่อจัดเลยปะมึงว่า หล่อเกินไปปะคนอย่างกูอะ
มีอะไรให้ถามถูก <laughs> ถูกอันนี้จริงอันนี้จริง
หล่อไปปะมึงว่า
เออ เหมือนแบบเขาขับรถตามอะทำได้ไงวะ
ได้ไปเรเบลก่อนเดี๋ยวน้อง
หา ที่ผมอยากตีบาเรลพี่ตีบาเรลให้ผมหน่อยได้ไหม
บาเรลไหนอะมึงเอามาให้กูตีเดี๋ยวมา
บาเรลมันคือมันจะกลายเป็นปืนอ่ะ
โอ้โอ้
โอ้ย โอ้ย เอา
เกมอะไร
แล้วพี่เลือกซ้ายหรือเลือกขวา สีแดงหรือสีชมพู
กูมีสามทางอะแล้ว <laughs> ตอบ
แดงชมพูเรามีใครอีกอะผมไม่รู้ได้ไงอะ ทำไมผมไม่รู้ว่า
มึงมาช้าไปอะน้อง
ใครอีกคนนึงอะไม่ช้าหรอกเดี๋ยวแป๊บเดียวผมก็รู้แล้ว พี่อีกคนนึงคือใครอะ
เดี๋ยวมึงก็เห็น
สีอะไรสีอะไร
มีสีซ้ำอะเอาง่ายๆกูบอกเลยมีสีซ้ำอะ
มีสีซ้ำแสดงว่าไม่น่าเป็นสีแดงเพราะสีแดงมีผู้หญิงน้อย ใช่ไหม งงนะทำไมทำอย่างนั้นล่ะ
ไม่ยังไม่ทำอะไรใครเลยหมายถึงว่าไม่ได้ไปจีบหรือว่าอะไรเลยแค่แบบคุยคุยแบบผ่านๆหมายถึงว่าแบบก็รู้จักกันอะเข้าใจปะ
อ๋อต้องชุบข้างนอกเลเวล
ให้วิ่งมาให้วิ่ง